โอ้โห The Dread The Dead ตัวอะไรวะที่มันอยู่ในตู้อ่ะเออ
โอเคเลย
นาลา แล้วกู
ชัดเจนดี
แล้วพี่จะเล่นตู้ได้ยังไงวะยิงก็โดนจกคาตู้ดิ
เนาะ
ไม่เนาะอ่ะ <laughs> เออ
โดนแก้ทาง
หรือว่าเขารู้ว่าพี่เอาตู้มาวะ
เป็นไปได้
เพื่อนยังหมุนไม่เสร็จเลยอะทำไงดีอะ
โอ้โหสวยไปอย่างงี้ เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเรา ล็อกตู้แล้วเขา warp มาใช่ไหม
ครับ
แล้วไอ้สลักมันพังแล้วอ่ะเขาก็ warp ตู้ไม่ได้ใช่ปะหรือว่าก็ warp ได้ปกติวะ
เอ่อ ถ้าสลักฟังแล้วก็วางได้เหมือนเดิมอะครับ
อ๋อเหรอ My God เฮียแม่มึง
อู้ยด่ากันแล้ว
ซอยคอยแน่ ซอยคอยแน่
พี่ฟางสักสามเครื่องพอพี่ฟางอย่างน้อย
<laughs>
<laughs> อย่างนี้นี่คือ
พี่หลอกเปิดตู้ไง
ลากใส่เพื่อนอ๋อ
ไม่ใช่พี่หลอกเปิดตู้ไง <laughs>
อ้าว
เต็มยังอ่ะยังครับ พี่โดนล่อในตู้อ่ะขอโทษที
โอเค แขวนแล้วบอกนะพี่ฟาง
แขวนแล้วแขวนแล้วแขวนแล้ว ยังไม่เต็มครับ
ไม่ขาไม่ขา
ห้ามเข้าตู้ห้ามเข้าตู้หลอกได้แต่ห้ามเข้าตู้
โอ้ยมืดมืดแล้วมืดแล้ว
ทิ้งเลขไว้ให้พี่ดิ ทิ้งเลข Steam ไว้ให้พี่นะพี่จะได้ add ไป เคย add ยังวะ น่าจะยังไม่เคยมั้ง
มีใครไปช่วยพี่ฟางมา
เฮ้ยไม่อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ยังไม่มียังไม่มี
เดี๋ยวกี้ช่วยเองเดี๋ยวกี้ช่วยเอง
ไอ้เพื่อนมาแล้ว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 พี่เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
อ่าได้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  เดี๋ยวกี้วิ่งเข้าบ้านใหญ่เลยไปปั่นตาม
เพื่อนกำลังล็อกอยู่ มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
เฮ้ยไลฟ์บอลเหรอ
ไปบอล อยู่กับกี้นะบ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่
ไม่น่าไรพี่น่าจะส่องไม่โดน
โอเค <laughs>
<chuckles>
โอเค
เมื่อกี้ <chuckles>
ชัดเจนดีชอบชอบ
เมื่อกี้มันเหมือนจะส่องวาบแต่ว่าตอนแรกพี่น่าจะส่องไม่โดน
ไม่ไรบอลไม่ไรบอลไม่ไรบอลเช็คแล้ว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 ไม่ไรบอลไม่มีไม่มีไม่มี
มีความไม่แน่ใจ
โอ้ยเหมือนจะทิ้ง ผีอยู่ไหนอะ
อยู่กับพี่นี่แหละ
โอเคครับ
แต่ว่าหายไปแล้วนะ
โอเคเลย
มันกำลังเหมือนแบบว่าลังเลว่าพี่อยู่ตู้ไหนอ่ะกูไม่เข้าแล้วเมื่อกี้เนี่ยกูแค่ทดลองนะ
อ่า
<laughs>
ดูครับ
<chuckles>
<laughs>
บ้านใหญ่เสร็จแล้ว
หัวเราะคือไม่ได้เลยอ่ะ
จริง โอ้โหดูเขาขำ
ไปแล้วนะมันทิ้งไปแล้วนะ
ครับผม มืดแล้ว อยู่ไหนก็ช่วยกันบอกด้วยนะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
โอเคครับ
โอ้ยเฮียแม่ง
โอ้ยตายแล้วแล้ว
มันมาแล้ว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 
วันนี้ผมเก็บแมวมาเลี้ยงแล้วเพิ่งรู้ว่ายายแพ้ขนแมวแบบผมควรเอายายไปปล่อยที่ไหนดีครับ
อุ้ย
เขาดู perk น้อยเนาะพี่ฝ่า
โอ้ยแม่ ผมควรเอายายไปปล่อยที่ไหนดีครับ
พี่ขอโล่ง
ได้เลย
ๆขอโล่ง
ได้เลย
เย่ พี่ฟางโดนโนวันแน่เลยเทสระบบแล้ว
เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้นะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
ตัว
ขอจุกแป๊บหนึ่ง
เออนี่อ่ะ
พี่
นิ่ง
<laughs> พูดไม่ผิดจริงๆเลยโนวันเข้า perk มันดูน้อย
อ่ะเดี๋ยวพี่หาให้แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไปเลาะโนวันออกก่อนนะค่อยช่วย
อหย่างวะ
ตรงบ้านเต่า99แล้วนะครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่หาโนวันแป๊บ
มันเฝ้ามาพี่นิง
เป่า
โอเค
ตรงนี้ไม่ใช่
หายไปไหนเราไม่รู้
โอเค
<laughs>
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
แป๊บนึงนะพี่หาโนวันก่อนนะตรงนี้ก็ไม่ใช่
โอ้ ยโนวันอยู่ไหน
เข้าไปบ้านเล็กเข้าไปบ้านเล็ก
เฮ้ยเจอแล้วเจอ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 
โนวันไม่น่าอยู่อ่าโอเคโอเค
เข้าไปปาตรูเข้าไปปาตรู
พี่เจอโนวันพี่เจอโนวันแป๊บนึงนะ
อันนี้คือใครเปิดเพื่อผีเหรอ
น่าจะเพื่อน
เพื่อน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 เพราะว่าพี่แกะโนวันอยู่
โอเคอ๋อเออมาไล่มาไล่
กี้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 เตรียม standby ช่วยเลยพี่กำลังแกะอยู่
เอ้ย
ประตูไหนนะ
บ้านเต่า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 
ประตูบ้านเต่า
โอเคโอเคออกเลยออกเลย
เข้ามาแล้วก็พามานะพี่ สวย
ออกได้ออกเลยนะไม่ต้องรอพี่นะโอเค
ออกได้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  โอเค
อ้าวประตูบ้านเอาไหนวะ
มาบ้านเต่าพี่นิ้งเอ้ยพี่ฟัง ตรงตรงใช่ตรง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 อยู่ทางซ้ายอ่ะ
โอเค
โอเค
ไปแล้วนะ
นะยืนจ้องอีกอุ้ย
ไปแล้วอ้าวเชี่ยพี่ชัก
พักเลยเหรอ
กูไม่ได้เล่า5,000นะ โอ้โห
วีสุดท้ายแล้วยังชักปลั๊กอีกเนาะ
เออพี่โดเนทให้แล้วพี่เปิดตูดให้ดูหน่อยอันนี้ไม่น่าจะได้นะเพราะว่าพี่กลัวมันแดง
โอ้โห
เออ
โอ้โห
โอ้โหเจอตัวนี้อ่ะเนี่ยเล่นไงอุ้ยเชี่ย
อุ้ย
ใครจุกอ่ะนิ้งเหรอ
พี่นิ้งวิ่งปะ เฮ้ย
อยู่กับนิ้งปะน่าจะใช่นะ
ใช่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 
เบสเมนต์บ้านใหญ่นะ
โอ้โห
เฮ้ยใครโดนงับหัว
นี่ไง
โคตรสวย <laughs> แต่เครื่องมันกำลังตาบอด
โอ้โห
มีรูน
มีลุ้นด้วย
ไป let's go
ไปไหนอ่ะ
ไปหารูนนะพี่อ่ะ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวกี้ปั่นรอ
ใช่
อือหือเรียบร้อย
ตรงนี้ขาวอันนี้ยังไม่ใช่นะเดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวแกะก่อนแกะไว้ก่อน
ได้ได้ได้
พี่จะได้รู้ตำแหน่งต่อไป
แหวน
ขาวปะ
ไม่ไม่น่าขาวกี้ไม่รู้เหมือนกันนะน่าถ้าขาวก็โดนเพื่อนนะ
ไม่น่าขาวแสดงว่าหน้าดำใช่ไหม
พอไปเลย <laughs> หน่อยเลยละ
<laughs> เฮ้ยทำไมไอ้ลูกกลมๆที่เขาปล่อยมามันเหมือนมันตามวะ เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
พี่กองช่วยได้ไหมอ่ะได้อยู่กับพี่นะ
ได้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 ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ มาหิวให้แป๊บนึง พี่ว่าพี่หิวเสร็จแหละเขาน่าจะไม่มาหรอกจริงไม่มา
โอเค เออเนาะ
เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงลูน ตอนไหนวะ แถวเนี้ยแป๊บนึง
อืม
หรือหูกูฝาดวะ
รูนมีรูนไอ้โทเทมไฟอยู่ตรงต้นไม้น่ะ
อ๋อโอเค
สวย
แล้วหูกูดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เอาไปบ้านเล็กไปบ้านเล็ก
อ้าว ใช่ใช่จ้า แต่ล็อกไม้ก่อนเลย
<laughs>
แหม
สวย
อุ้ยเชี่ย
ดูครับ
ลุกที่ไรขำตลอด
พี่หลอกเข้าตู้ไงแล้วมันมาเปิดตู้
โอ
หลุดไป้แล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้วหลุดไปแล้ว
ย โอ้ย
โอ้ยแล้วเขามาหาอย่างงี้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่ไปช่วย
ทีนี้ก็อยากให้เขามาหาสิ
อ่าไปช่วยไม่ทันละ
เรียบร้อย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยพี่แกไม่อุ้มเหรอ
อุ้ยชีสแล้วเขาบินไปไหนอะโอคังเงะเหรอ
ล็อกไม้ปะ
ใช่ใช่ใช่บ้านเต่าไม่ได้เล่นนะ
ไม่ล็อกงี้
เต่าเราเล่นได้อยู่นะ
บ้านต่อยังไม่ได้เนาะ
ใช่ใช่เล่นได้เล่นได้เล่นได้เล่นเลย
โอเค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  อืมเปิดก่อนแผนแรก
ไปก่อนได้ปูด
เฮ้ยไม่เป็นไร โอเค
<laughs> มาปั่นไฟ <laughs> เดี๋ยวก็โดนไล่อีกหรอก
เฮ้ย ลมพี่ฟาง บ้านเต่ายังไม่ได้เล่นนะ
ได้ได้ได้
พี่ว่า
ว่า
เออเขาดูน้อยเนาะ
อีกแล้วเหรอ
นิ้งเช็คโนวันให้หน่อยนิ้ง
พี่ก็มาว่ะ
ไม่มาเราไม่เองแล้วเรา อ้าวจับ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  จับจับจับ ทำไมน้อง
โอ้ my
เอาเลยนึกว่าพี่
ทำไมน้อง
god
เข้าตู้มาเป็น perk หรอกเหรอ
ใช่พี่ยังไม่ได้เข้าเลยน้อง
ฮะ
อะไรอะไร
เกิดอะไรขึ้น
ว่าพี่เอาตันเอ้ย นี่นึกว่าพี่เอาตันตู้มาก็เลยวิ่งไปตรงตู้
พี่ยังไม่ได้เข้าตู้
ดูทำตัวเฮ้ย เอาไปปล่อยอ่ะ
พี่ ฮะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมามา
โธ่ อุตส่าห์จะวิ่งไปให้ตันนึกว่าเอามา
ไม่มาไง
เอามาเอามาแต่เพื่อนมันไม่เข้าตู้
โอ้โห
อุ้ยเชี่ยเอาแล้วมันเอากูแน่เลยเนี่ย
เฮ้ย เอาใคร
ช่วยนิ้งหน่อยช่วยนิ้งหน่อยช่วยนิ้งหน่อย
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน
เขากลับไปดิเขากลับเขาเออไม่กลับไม่กลับอยู่กี้อยู่กี้
อ๋อโอเคโอเค อ่ะพี่ไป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 
ผมขอทีหนึ่งละกันหมั่นไส้ ป่ะพามาเล่นบ้านเต่า
เออเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยพี่ออกจากบ้านเต่าละ ไปครับ เดี๋ยวให้กี้เช็คโนวันให้แล้วกัน
โอ้โหพอเลย
เครื่องนี้จะเสร็จละ
อุ้ย
กี้เช็คโนวันให้หน่อย
กี้ว่าใช่ว่ะกี้ว่าใช่ว่ะกี้ว่าใช่ว่ะช่วยช่วยกี้ทีช่วยกี้ที
พี่ความคับแค้น
อุ้ยไม่ไม่แบบทิ้ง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 
ความคับแค้น
เอานิ้งโดนของแคสเหรอ
แค่เหรอเอา
ใช่
โอเค
ชิบหายแล้ว ให้เจอพี่ก่อน ไม่เอาอะไม่เอา
จะเข้าตู้เขาแทนปะเข้าตู้เขาแทนปะ
เดี๋ยวกี้เปิดบ้านเต่านะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นิ้งต้องไปเปิดประตูแล้วออกเลย
จริงจริงจริง
มันอยู่ตรงเครื่องเมื่อกี้ที่ปั่น
อ่ะเดี๋ยวรอให้เดี๋ยวพี่รอให้แป๊บนึง
อุ้ย
เขาไม่เห็นออร่าใช่ไหม
เห็น
ไม่เห็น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 เอาละ
ไม่เห็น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  แต่ว่ากี้เปิดตรงบ้านเต่านะมาบ้านเต่ากันมาบ้านเต่ากันนี่
นิ้งนิ้งนิ้งวิ่งไปบ้านเต่านิ้งวิ่งไปบ้านเต่าเลย เดี๋ยวพี่รอช่วยเพื่อนคนนี้ โอ้โห จูบอะจูบแบบจูบเลยอะ
อยู่อย่างงี้ก็ยากอยู่นะพี่กองมาเฮียวมากี้มาละ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
สวย เปิดได้ออกได้ไหมอ่ะ
อยู่หน้าประตู
นี่ ไปบ้านเต่าบ้านเต่าเดี๋ยวกี้เปิดตรงนี้ก่อนให้ก่อน
โอเคโอเคโอเคเขาไล่เพื่อนเขาไล่เพื่อนต่อ
อ่ะได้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 
ถ้านิ้งออกได้นิ้งออกเลยนะ
ครับผมพี่นิ้งออกเลย
กี้เปิดเลยกี้เปิดเลยโอเค
ไปเดี๋ยวกี้เออไปรับเพื่อนก่อนมาอ่า
อ่ะเหลืออีกเฟสหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรหรอก
อ่าโอเคโอเค กี้หาเพื่อนกัน
พี่ว่าเพื่อนไปเล่นบ้านเต่าเหรอ
น่าจะ ไม่น่าใช่
เพื่อนอยู่บ้านเต่า
อ่าโอเค
อ่าเห็นไหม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 
อ่ายอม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 
อี มีเสียงแอคโคมาด้วยอะ
ยอมว่ะยอมว่ะเฮ้ยเพื่อนเรามาอย่างงี้ทันปะวะ เฮ้ย โอ้
มากวน
กินยำเส้นเล็กกับเขาไหมนี่
กิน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 สั่งเผื่อด้วยนะขอที่หนึ่ง
พี่นิ้ง หิวกินหน่อย เฮ้ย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 แปลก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 เอออยู่ไหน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  วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
กี้อยู่ไหนอะ
นะครับน่ะทางออกอะทางออกอะทางออก
ทางออก
อ่าฮะ
โอเค
เอ้ย
นิ้งไม่ได้นิ้งต้องเข้าไปนิ้ง
พี่นิ้งพี่นิ้งพี่นิ้งเข้าไปก่อนพี่นิ้งเข้าไปพี่นิ้งเข้าไปก่อน
กี้กี้ออกไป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 
เดี๋ยวกี้วิ่งวิ่งไปช่วยเพื่อนก่อนสวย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 
กี้ถึงบ้ากี้ถึงวะ
ถึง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 
ถึงเพื่อนปะโอเค สวย